การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
สัญญาณจากจักรวาล ถอดรหัส The Great Shift เมื่อโลกกำลังเปลี่ยนผ่าน และคุณคือผู้ร่วมทาง ณ วันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางกระแสธารแห่งชีวิตที่หมุนวน คุณรู้สึกหรือไม่ว่า โลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความรู้สึกไม่สบายใจอย่างหาสาเหตุไม่ได้ การรับรู้เวลาที่บิดเบือนไปจากเดิม หรือเหตุการณ์บังเอิญที่เรียงร้อยเข้ามาอย่างมีความหมายจนน่าประหลาดใจ หากคำตอบของคุณคือ ใช่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และนี่มิใช่จินตนาการ นี่คือสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ The Great Shift ที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกและมนุษยชาติ เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตสำนึก และการแยกออกของมิติความเป็นจริง ที่จะพลิกผันทุกสิ่งที่เราเคยรู้จัก เสียงกระซิบแห่งการเปลี่ยนแปลง สัญญาณที่คุณอาจสัมผัสได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มิได้ประกาศตัวด้วยเสียงกำปันนาดหรือภัยพิบัติทางกายภาพ แต่เริ่มต้นจากความรู้สึกภายในที่ละเอียดอ่อน สถานที่ที่คุณคุ้นเคยอาจดูแปลกตาไปในบัดดล เทคโนโลยีรอบตัวอาจเกิดขัดข้องอย่างไม่ทราบสาเหตุ สัตว์เลี้ยงแสดงพฤติกรรมผิดแปลกไป หรือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนผู้คนบางคน จางหายไปจากคลื่นความถี่ที่คุณรับรู้ได้ หากหัวใจคุณกระซิบว่า มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม และสัมผัสรอบกายดูแปลกตาไป จงอย่าตระหนก เพราะนั่นคือสัญญาณจากจักรวาลว่า คุณกำลังก้าวเข้าสู่บทใหม่แห่งการตื่นรู้ อารยธรรมโบราณมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวโฮปิ ชาวมายัน หรือคำสอนในปรัชญาตะวันออก ต่างได้พยากรณ์ถึงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ไว้แล้ว มันคือการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่ใช่การเตรียมตัวด้านวัตถุสิ่งของ แต่คือการเตรียมความพร้อมทางจิตวิญญาณ ด้วยการเลือกที่จะดำรงอยู่ในความสงบ ความกล้าหาญ และความอยากรู้อยากเห็นอย่างมีสติ เบื้องหลังม่านมิติ กลไกแห่งความถี่ และการแยกความเป็นจริง หัวใจสำคัญของ The Great Shift นี้อยู่ที่เรื่องของความถี่และการสั่นสะเทือน ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนมีคลื่นความถี่เฉพาะตัว และในขณะนี้คลื่นพลังงานใหม่กำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่โลก ทำให้ความถี่โดยรวมของดาวเคราะห์ดวงนี้สูงขึ้น สิ่งนี้เองที่นำไปสู่ปรากฏการณ์การแยกออกของความเป็นจริง คุณอาจรู้สึกเหมือนมีโลกสองใบดำรงอยู่คู่ขนานกัน หรือสัมผัสได้ถึงความเงียบที่แทรกตัวอยู่ระหว่างความคิด ผู้ที่สามารถปรับยกระดับคลื่นความถี่ของตนเองให้สอดคล้องกับพลังงานใหม่ จะค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ความเป็นจริงหรือโลกใหม่ ในขณะที่ผู้ที่ยังคงยึดติดอยู่กับความถี่ของโลกเก่า อาจจะยังคงอยู่ในมิติความเป็นจริงนั้นต่อไป การแยกออกนี้ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยวันเวลาที่ตายตัว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงของความถี่ที่ค่อยๆคลี่คลายไป สงครามแห่งความสนใจและการเลือกเส้นทาง สังเคราะห์หรือธรรมชาติ ในยุคแห่งข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้นนี้ เรากำลังอยู่ในท่ามกลางสงครามแห่งความสนใจ ความสนใจของเราคือพลังงาน คือเครื่องมือในการสร้างสรรค์ความเป็นจริง ความเป็นจริงเทียมที่ถูกสร้างขึ้นจากการควบคุม ความกลัวและสิ่งเร้าที่ฉาบฉวย พยายามดึงดูดความสนใจของเราอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่ความเป็นจริงดั้งเดิมที่เชื่อมโยงกับกฎธรรมชาติ สัญชาตญาณ และความสงบภายใน กำลังเรียกร้องให้เราหันกลับมา ทางแยกแห่งความเป็นจริงกำลังปรากฏ เราทุกคนคือผู้เลือกเส้นทางด้วยคลื่นความถี่ที่เราส่งออกไปในทุกขณะจิต การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจึงเกิดขึ้นจากภายใน ความคิดและการเลือกของเราในแต่ละวัน มีผลต่อตำแหน่งแห่งที่ของเราในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ การเดินทางภายใน ปล่อยวางสิ่งเก่า สู่การบ่มเพาะตัวตนใหม่ การเดินทางผ่าน The Great Shift นี้คือการเดินทางเข้าสู่ภายในอย่างแท้จริง ความต้องการที่จะอยู่คนเดียวหรือปลีกวิเวกนั้นมิใช่สัญญาณของความซึมเศร้าเสมอไป แต่อาจเป็นที่จิตวิญญาณของคุณกำลังเข้าสู่ช่วงบ่มเพาะหรือ incubation เพื่อการเกิดใหม่ มันคือเรียงเรียกร้องให้เราปล่อยวางรูปแบบความเชื่อ และความยึดมั่นเก่าๆ ที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ของเราอีกต่อไป นี่ไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการเติบโตทางวิวัฒนาการ ในระหว่างการปรับตัวนี้ คุณอาจประสบกับอาการทางกายที่ไม่สามารถอธิบายได้ การรับรู้เวลาที่ผิดเพี้ยน หรือความผันผวนทางอารมณ์อย่างรุนแรง นี่คือสัญญาณว่า ร่างกายและจิตใจของคุณกำลังปรับจูนเข้ากับคลื่นความถี่ใหม่ โลกใหม่ในใจคุณ เมื่อสภาวะภายในก่อร่างความเป็นจริงภายนอก คุณอาจเริ่มสัมผัสได้ถึงความทรงจำแปลกๆ ที่เหมือนไม่ใช่ประสบการณ์ในชีวิตนี้ หรือตื่นจากความฝันที่สมจริงยิ่งกว่าความเป็นจริง นี่อาจเป็นสัญญาณว่า ความทรงจำระดับจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้น และท้ายที่สุดแล้ว โลกใหม่ที่เราต่างพูดถึงนั้นมิใช่สถานที่ใด ๆ แห่งหนึ่ง ที่เราจะเดินทางไปถึงภายนอก โลกใหม่มิได้รอคอยเราอยู่ที่ปลายขอบฟ้า แต่กำลังก่อกำเนิดขึ้นจากสภาวะภายในของเราแต่ละคน จงสร้างสรรค์มันจากศูนย์กลางแห่งใจ โลกภายนอกที่เราเห็น เป็นเพียงภาพสะท้อนของสภาวะภายในของมวลมนุษยชาติโดยรวม บทสรุปอันลึกซึ้ง คุณคือผู้ร่วมทางในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ The Great Shift คือปรากฏการณ์แห่งการยกระดับจิตสำนึกที่กำลังคลี่คลายไปทั่วทั้งดาวเคราะห์ มันคือการเดินทางที่อาจต้องอาศัยความกล้าหาญในการเผชิญกับความไม่แน่นอน การปล่อยวางสิ่งคุ้นเคย และการเชื่อมั่นในเสียงกระซิบจากภายใน สัญญาณต่างๆที่ปรากฏไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแปลกแยก การเปลี่ยนแปลงในการรับรู้ หรือเหตุ synchronicity ที่น่าทึ่งล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวิวัฒนาการครั้งสำคัญนี้ หากสารเหล่านี้สั่นสะเทือนในหัวใจของคุณ นั่นหมายถึงจิตวิญญาณของคุณ จดจำความจริงนี้เรียงร้อยไว้แล้ว การตระหนักรู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น การฝึกฝนสติ การเลือกที่จะอยู่ในคลื่นความถี่แห่งความรักและความสงบ และการมุ่งความสนใจไปที่การสร้างสรรค์ความเป็นจริงที่เราปรารถนา คือกุญแจสำคัญในการเดินทางผ่านช่วงเวลานี้ไปสู่รุ่งอรุณใหม่ ได้อย่างงดงามและทรงพลังอย่างแท้จริง ในยุคแห่งการแยกมิติ จงเป็นผู้ถือหางเสือแห่งจิตตน อย่าปล่อยให้คลื่นความกลัวซัดพาไปอย่างไร้ทิศทาง เพราะกุญแจสู่โลกใหม่ที่คุณใฝ่ฝันนั้น ซ่อนอยู่ในการสั่นสะเทือนที่คุณเลือกที่จะเป็นในวันนี้และทุกๆวัน
ยว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Light Workers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การตรัสรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้